สวัสดีจ้า วันนี้พาลูกๆออกมารับอากาศ อุ่นๆในเรือนกระจกนะคะ มะเขือเทศแล้วก็พริกค่ะ ที่เราเพาะไว้บนบ้านนะคะ เราต้องเสี่ยงค่ะ <laughs> อยู่ในบ้านก็ตาย เพราะว่า เอ่อ ต้นเขาสูงเยอะแล้ว แล้วก็ รากเขาเต็มกระถางเล็กๆของเราแล้วค่ะ ใบก็เริ่มเหลืองนะคะ วันนี้เอาเขาออกมา สู่ดินในแปลงเรือนกระจกค่ะ ค่ะ ถ้า อยู่ด้านนอกตายก็คือหนาวตายค่ะ อยู่ในบ้านตายก็เพราะว่า <laughs> ดินน้อยรากเยอะจ้ะ อย่างเงี้ยนะคะ ก็เสี่ยงแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีอีกรุ่นสแตนบายอยู่นะคะ การปลูกพืชผักเมืองหนาวค่ะ ถ้าเราเพาะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคและภูมิใจค่ะ แต่ว่าการปลูกขั้นตอนต่อไปจะสำเร็จหรือไม่นั้นฝากไว้กับดินฟ้าอากาศจ้ะพี่น้อง ค่ะ เพราะว่าต้นเขาสูงแล้วก็ใหญ่มากค่ะ แล้วก็รากเยอะนะคะ รากเยอะเนี่ยค่ะ แบบเนี้ยค่ะ คือ ดินเหลือน้อยละ เนี่ยเบาละ เพราะว่ามีแต่รากจ้ะ รดน้ำยังไงก็ไม่อยู่ เพราะว่าดินเขาไม่มีค่ะ มีแต่รากนะคะ วันนี้ก็ จะเอามาปลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกไปพร้อมๆกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าค่ะ ช่วยเป็นแรงใจด้วยนะคะ พืชผักของเราก็จะได้งดงามจะได้เก็บผลผลิต <laughs> ตามที่พี่น้องรอคอยจ้ะ ไม่อยากให้ทุกคนผิดหวัง มาปลูกไปพร้อมๆกันเลยจ้า อันนี้ก็ปลูกไว้แล้วนะคะ เราจะปลูกแบบเฉียงไปเฉียงมานะคะ เพื่อระยะห่างค่ะ ก็ไม่เป็นไร ทีไปเราตัดออกได้จ้ะ เพราะว่าเราเพาะไว้เยอะ อันนี้เป็นดินจากรัฐบาลนะคะ อู้หนูไส้เดือนจ้ะ <laughs> ต้นไหนดีเอานี่เลย ถือว่าพี่น้องช่วยกันปลูกนะจ๊ะ ดูจ้ะพี่น้อง น่าภูมิใจจ้ะ เบาเลยอ่ะ <laughs> เพาะไว้บนชั้นสองนะคะ หันหาแดดด้านนี้มา เจริญเติบโตนะลูกนะ เราไม่ต้องแยกเขานะคะ เพราะว่าถ้าโตมาเราสามารถแยกเขาได้ อันนี้ดินทุกปีเราปลูกในกระถาง ปีนี้ให้อิสระ รากเขาไขว้กันไปกันมาได้ <coughs> ดูค่ะ ไม่ดึงเพราะกลัวเขาช้ำนะคะ โอ้ my god งาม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  งามนะลูกนะ ก็ปลูกไปก่อนค่ะ คุณลัมโบ้มี แปลงเสริมให้เรื่อยๆจ้ะ ไม่ต้องห่วง มีช่างประจำตัว <coughs> หูย ดูจ้ะ อันนี้ก็แยกได้แต่ไม่แยกค่ะ ทิ้งระยะห่างเขาอยู่ อันนี้เราเพาะจาก กล่ององุ่นนะคะ ทานองุ่นเสร็จแล้วเราก็เอากล่องมา วันนี้อากาศเก้าองศานะจ๊ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้อากาศติดลบห้าจ้ะ <coughs> ทำไงได้อ่ะ มันต้องเสี่ยงจ้ะ เนี่ยเริ่มใบเริ่มเหลืองแล้วค่ะ โอ้ย ต้นนี้มีดอกแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย เนี่ยค่ะต้นผักบุ้งฝรั่ง บอกแล้วว่ามันใช้ประโยชน์ได้ เห็นไหมล่ะเกาะแขนงนิดนึงเขาก็อยู่แล้วจ้ะ เห็นไหม นี่จ้ะ ดูรากเขา เป็นน้ำอุ่นๆจากบ่อปลานะคะ น้ำด้านนอกจ้ะ ชื่นสดชื่นนะจ๊ะลูกๆอืม พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี รอดูผลงานผลผลิตเราอยู่จ้ะ มะเขือเทศในส่วนนี้ก็เอามาลงตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ มาดูพริกกันค่ะ สองกระถางนี้คือปลูกไว้เมื่อวานนะคะ เขาก็สดชื่นดีทั้งทั้งที่เมื่อคืนนี้อากาศติดลบห้าจ้ะ แต่ว่าแตงกวา ต้นเขาเล็กมาก เขาก็ดูเฉาๆนะคะ แต่ว่าใบกลางก็จะเริ่มสดชื่นขึ้นมาละ อันนี้คือเป็นการทดลองปลูกนะคะ จ้า เดี๋ยวเราจะมาปลูกต้นนี้กันค่ะ นี่ก็กระถางเล็ก ต้นเขาก็อวบอ้วนจ้ะ อันนี้ไปเอาดินอินทรีย์ด้านนอกมานะคะ ข้างแปลงสตรอเบอรี่จ้ะ ก็เดี๋ยวจะเอาดิน ในถุงนี้นะ เพราะว่าเอามาวางไว้แล้วก็พรมน้ำไว้แล้วจ้ะ โอ้ยเบี้ยอะไรนี่ อ๋อ ดูสิ แรดิชที่เราเอามาแขวนไว้ด้านบนแล้วมันเม็ดมันร่วงก็ยังขึ้นพี่น้องเอ้ย <laughs> ใช้วิธีคว่ำแบบนี้นะคะ เราไม่ได้ดึงเขา นี่ ลากจ้ะ รากหรือว่าเลือดเติ้นนะ ก็ไม่ได้เก่งพอที่จะสอนใครได้นะคะ ทำให้ดูก็เพียงแต่ว่า เออ เราได้ปลูกเขาแบบนี้ เราเคยทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้นแหละค่ะ เพราะว่าวิธีการปลูกเนี่ยมัน <laughs> อยู่ในกึ๋น <laughs> อยู่ในกึ๋นไม่ใช่ว่าเก่งหรือชำนาญ แต่ว่าความเคยชินไงคะ เสร็จแล้วจ้ะ สามกระถางพริกหรือว่า อันนี้เป็นปาปริก้านะคะ พริกหยวกจ้ะ ไม่ใช่ชิลี ชิลีก็คือพริก พริกแกวยังไม่ได้เลยค่ะ พริกแกว เดี๋ยวมาลดน้ำเขาหน่อยนะคะ เป็นน้ำจาก บ่อปลานะคะ ปีนี้ใช้น้ำจากบ่อปลารดพืชผักทุกอย่างค่ะ เพราะว่าเรา ล้างบ่อปลาทางอ้อม จากฝุ่นละอองจากตะไคร่นุ่งไคร่น้ำในช่วงฤดูหนาวอะค่ะ น้ำเขายังขุ่นก็ได้เป็นอาหารของพืชผักเราก็เอาน้ำ สะอาดลงในบ่อปลาจ้ะ จ้ะได้แล้วนะคะพริกสามกระถาง มะเขือเทศก็ตามนี้จ้ะ ตัดใบเหลืองออกหน่อยนะคะ ไม่ดึงนะคะ <laughs> ต้องตัดแบบนี้จ้ะ ต้องค่อยดูแลเขาน่ะ ถ้าดึงมันก็ช้ำ โอเค สองต้นริมนู้นปลูกไว้สองวันที่แล้วนะคะ เขาก็สดชื่นดีค่ะ เราไปทิ้งใบแก่กันจ้า ตรงข้างกุหลาบป่านะคะ ที่ทำหลุมเอาไว้ค่ะ นี่แหละที่เราจะทิ้งเศษผักนะคะ เพื่อเรียกมดแมลงแล้วก็ตัวทากเขามากินที่นี่ ปีที่ แล้วหรือปีผ่านๆมาเราก็ทำแบบนี้แหละจ้ะ ก่อนจะปิดคลิปเราก็มาชื่นชมดอกไม้กันก่อนนะคะ วีสิปาหรือว่าวีสิโปของเราอยู่ใต้ต้นลูกพรุนนะคะ เริ่มงามแล้วค่ะ มาแบบดาวกระจายเลย แต่ว่าต้องรอให้ใบเขาเขียวก่อนนะคะ มันจะได้ เป็น background ให้กับดอกสีขาวค่ะ แล้วก็มีเกสรสีเหลืองนะคะ ใบสีเขียวก็จะสดชื่นไป อีกนะคะ นี่จ้ะ อยู่ใต้ต้นลูกพรุนนะคะ จากที่ดินแก่นๆแห้งๆ รากไม้เยอะๆค่ะ ตอนนี้ดอกไม้ก็เริ่มมาแล้ว จ้ะ ตรงนี้ก็อยู่ข้างๆ เอ่อ แปลงโพธิ์ลินยาหรือว่า ดอกดารารัตน์นะคะ หมุนกล้องไป จ้ะนะคะ ด้านซ้ายนั่นคือวิสิปานะคะ ตรงกลางคือดารารัตน์ จ้ะ ดอกสีม่วงริมๆนี้คุณพี่คะคนันถามไว้ว่าดอกอะไร <laughs> เดี๋ยวจะถามคุณเลมโบ้ให้นะคะ เพราะว่าผักกาดหอม เอ่อ ได้เง่ามันมาจากกระถางทิ้งล้างๆอยู่แถวแถวป่าเนี่ยค่ะ วีสิปะ กระเทียมกำลังมางามเลยนะคะ กระเทียมนี่ก็คือจากที่ในครัวมันงอกมันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เอารวมๆไว้ ค่ะ ก็เอามาปลูกคุณแลมโบ้บอกว่ามันทนหนาวได้ มันก็งามจริงๆจ้ะ มินตะสะระแหน่ งามไวๆนะคะ ซุปหน่อไม้รออยู่ โอเคจ้า มาทักทายลูกๆในเรือนกระจกก่อนนะคะ ก่อนจะปิดคลิปจ้า นี่เลยจ้า ผ่านไปหลายชั่วโมง แต่พวกนางก็ยัง ไม่ตกใจนะคะ <laughs> จ้า ก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจติดตาม ชมวิถีชีวิตแบบพอเพียงของเราในต่างแดนจ้ะ แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณที่มาช่วยเป็นแรงใจในการปลูกมะเขือเทศแล้วก็พริกของเราจ้ะ ก็จะอัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆนะจ๊ะ โบราณกล่าวเอาไว้ว่าปลูกผลอะไรก็ได้รับผลนั้นนะคะ วันนี้เราปลูกมะเขือเทศเราก็รอเด็ดผลมะเขือเทศนะคะ ปลูกพริกเราก็ได้กินพริกค่ะ ยังไงก็อย่าลืมปลูกความดีนะคะ ชีวิตของเราก็จะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ขอให้ชมคลิปอย่างมีความสุขนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านจ้า โชคดีปีใหม่ไทยนะคะ โชคช่วยอวยชัยให้สมหวังดีดังมุ่งมา่ปรารถนา ปีใหม่ไทยนี้มีแต่สุขทุกทิวาค่ะ ปัญญาความคิดสำลิดทุกท่านนะคะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกท่านจ้ะ ที่สำคัญคือขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงทุกท่านจ้ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า